กล้องมันไปไหน แอม
จัดบ่อยๆค่ะเดี๋ยวก่อน
เนาะ
มีค่ะอันคือ
สองแผ่นนะก็ตัวแก้มาอย่างเดียว
มันอย่างว่าเราเคยจัดบ่อยๆเราบอกกะเอาหน้างานเรา
คิดทั้งสองอืม แผ่นข้ามคือมันมีหัวข้อที่
เราอยู่หน้างานไปรับ
ทำได้สองวิธีอ่ะแล้วในแผ่นภาพมีวิธีเดียว
ใส่ตามหน้างาน
อืม
ผมก็พับสองวิธีออกก็
เพราะว่าดอกไม้นี่มันมันแบบตายตัวเนาะ
กดรับทั้งสองแล้วเหรอ ก็จะส่งมาเดียว
เจ้า
สองนะ ต่อ
ตาย
ถ้าอย่างเป็นเป็นงาน
มา เออ
งานขาวดำงานอย่างงานใหม่งานแต่งงานอีได้หมดมันก็จะ
ก็ เออ
เจ้า
อ๋อมันก็ปรับเอาเนาะ
เจ้าเอาปรับเพราะว่าแต่ละที่มันพื้นที่มันเหมือนกัน
อืม
เจ้าเอาว่าเขาเคยเขาเคยใช้เขาอยู่ได้เขาก็เอาเอาแบบมันใกล้เคียงว่า ขึ้นค่ะ
อ๋อเนาะ
ส่งมาผมไปผมก็ทำ
มันคับขึ้นเองเนาะ
มันจะปรับขึ้นเองค่ะเพราะว่า
เพราะว่าพื้นเนี่ยมันเขียวอะเนาะสีตัดสี
ค่ะถ้าพื้นเขียวเนี่ยค่ะ
เนี่ยมันมี
บานเย็น มันก็สวยทุกสีอะเนาะ